มาแล้วครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับ นี่ครับ Bison Black Edition ครับวิ่งไม่หยุดนะครับ บ่อกระพงลุงดำนะครับ ไปเลยครับมีให้ร้อยยี่สิบเมตรครับ Bison S ทู ครับ สิบสองยี่สิบห้านะครับ เอ๊ะ ปลาอะไรไม่รู้นะครับ ปลาอะไรไม่รู้ นวลจันทร์นะครับ เดี๋ยวห่าวนะ
ลองต่อ
ตรงไหนลง
ตรงนี้ต่อนี่ตื้น มันวิ่งไปตรงโน้นเมื่อกี้นี่
เบอร์สี่พันนะครับเล่นปลาวังนี่มันเลยนะครับ Bison S ทู สิบสองยี่สิบห้า เจ็ดฟุตหกนะครับต่อโคนนะ รอให้มันหมดก่อนนะครับ มันไม่ได้เข้าปากเพื่อนบอกว่า
เรียนไปก่อนนะเดี๋ยวไปเอา
สวิงก็ดี กระดี่ต้อมวิปนะครับ นวลจันทร์เว้ย น่าจะนวลจันทร์นะ ตีเกี่ยวหาง ผมเอากระดี่ตีเกี่ยวหางมันโดนนี่ตัวที่สามเช้านี้แล้วเนี่ย ค่อยๆเล่นนะครับ ต้องให้มันหมดแรงไป Bison S ทู นะครับกับผมต้อมเขาแหลมนะครับ tester Bison by AKAN นะครับ
มันขึ้นอยู่ในตัวสามสี่โลเหมือนกัน
ใส่ได้
ที่มันว่ายผ่าน
เมื่อเช้าเนี่ยตีเกี่ยวนี้แหละสองทีแล้วนี่ทีที่สามถึงโดนเนี่ย
นี่เปลี่ยนเหยื่อนี่
เมื่อกี้โดนตรงนี้สองทีเหมือนกัน
มันวิ่งวนอยู่เนี่ย
เอากระดี่ตีเกี่ยวแล้วรอบแรกโดนปึ๊กไม่ติด
ว่าจะเบ็ดสามทางใหญ่ใส่ค่อยๆเข้าไปมันติด จะหาตีเกี้ยวดีกว่าเยอะด้วย
เยอะเยอะเยอะ
ว่ายไปว่ายมา
ฝูงใหญ่เลยแหละฝูงเป็นสิบอะ
ค่อยเข้ามาให้ นวลจันทร์ทะเล ที่เคยเห็นไง
เปิดซิงครั้งแรกครับ นวลจันทร์ทะเลกับ Bison Black Edition นะครับ
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ปวดแขนเลยครับวิ่ง วิ่งออกน่าจะประมาณเจ็ดสิบเมตร <laughs> วิ่งปูด วิ่งไม่หยุดเลย
ค่อยๆนะ
รอ
เบ็ดมันจะล้า
รอหมดเลย
เบ็ดต่ออะไรไม่รู้เนี่ย
เนี่ย
ตัวเบ็ดอะ
เบสโอเนอร์ครับ โอเนอร์สาม plus แรงมึงดีจังวะ จะเข้าฝูงเหรอมานี่ก่อนไม่ต้องกลับ กูเอามึงกลับบ้าน กระดี่ต้อมวิปแม่งโดนใบห่างเต็มเต็มเลย วิ่งแบบปูดเลย ปี๊ดเดียวน่าจะประมาณมีห้าสิบเมตรได้อะสายออก
โอกาสที่โอกาสคีบยากมากเลยเนี่ย
เอาให้มัน
สวิงเยอะ
เข้าห่วงไง
ว่าสวิงปักดีว่าอันนี้คีบมันมาก
ค่อยๆเข้าต้องค่อยๆเล่นมันนะครับ มันไม่ได้เข้าปากเหมือนปลาทั่วไปนะครับมันตีเกี่ยว โอ้โหวิ่งดีดีเลยครับตัวนี้ มีสี่โลได้มั้งโอ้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  ไม่หยุด <laughs> ขึ้นมาบกแล้วยังไม่หยุดอีก ป๊อกเลยไหม ป๊อกเลยไหม มีอะไรชุบไหม นี่จะวิ่งคาด ไอ้เชี่ยมันดิ้นไม่หยุดเลย
ระวังเบ็ดเกี่ยว
เอาไปนู่นดีกว่า
ออกนี้แล้ว ออกนี้ครับลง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 
คาด เขาตาสวิงอยู่แล้ว เยียบ
ลงเบ็ดเกี่ยวนะ
เชี่ยแม่งแรงโคตรดี <laughs> แรงโคตรดีเลย โอ้โหโอ้โอ้โอ้ยังยัง ยังไม่หยุด นี่เหยียบตีนเหยียบไว้ยังไม่หยุดเลย
ปาก ปากไม่มีนี่ไม่ได้หรอก
ปางไม่มีเกาะละ หมายทุบ เดี๋ยวอยู่แล้วรอสักพัก
โอ้มันแรงนี่
<laughs> วิ่ง วิ่งทีสี่สิบห้าสิบเมตรนะครับ ปี๊ดเดียวนะครับกับคัน Bison S ทู นะครับผมเป็นคัน spinning นะครับสิบสอง ยี่สิบห้า เจ็ดฟุตหก แล้วก็รอกอ่า นี่เลยครับ Bison Black Edition นะครับ สาย พี อี สาม นะครับ Bison S ทู นี่ใช้เบอร์ สี่พัน ตกนะครับเปาวังนี่เหมาะมากเลยนะครับ กระพงนะ ผลงาน โทษนะครับที่กระตีนเหยียบแม่งคือปลาแบบ ดิ้น <laughs> ดิ้นไม่หยุดนะครับ นี่ตัวที่สามของเช้านี้ครับที่ที่ตีติดอะแต่ได้ได้ได้ตัวเดียวอีกสองตัวนี้มันกระโดดเหยื่อหลุดนะครับ กระดี่ต้อมวิบครับขาดไม่ได้ครับ
นี่ กดจิบ
กระดี่ต้อมวิบครับ แล้วก็ตัวเบ็ดโอเนอร์ สาม plus นะครับ
เดี๋ยวก่อนนะ